ฮัลโหลสวัสดีครับ อ่า มีน้องๆสั่งทอยผมนะครับผม ตอนนี้ก็ไปตีมาเรียบร้อยนะครับ ได้สักร้อยหกสิบกว่าลูกนะฮะ เป็นเหล็กป้องอ้อยนะครับ ความยาวใช้ได้นะครับผมพอดีเลยนะครับ ก็ยี่สิบลูกมีน้องๆสั่งนะครับผมมันไม่ไม่ไม่ค่อมงานนะฮะยี่สิบลูกนะฮะ นี่ครับผมความยาว ตั้งแต่ปลายนิ้ว กลางนู่นนะฮะ มาถึงข้อมือผมนะครับผม ก็พอดีนะครับถ้ายาวกว่านี้มันจะ คล้ายๆกับมันจะแกว่งนะครับผมเวลาเราตอกเนี่ยมันจะ มันไม่ค่อยเข้าหมายความว่ามันจะดุ้งนะฮะ ก็ ท่านใดที่สนใจผมจะ ปักหมุดคอมเมนต์แรกนะครับผมนั่นคือเบอร์โทรผมนะฮะ แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ผมนะครับผม แล้วก็ท่านที่สั่งผมไว้นะครับมีมีท่านโอนตังมาแล้วนะครับผม ก็ท่านใดที่โอนตังมานะครับผม มีโอนตังมาแล้วนะครับแต่ผมไม่ไม่รู้ว่าท่านท่านไหนนะครับผมโปรดแจ้งมาที่ไลน์แล้วก็ส่งสลิปมาให้ผมด้วยนะครับ โอนมา หนึ่งพัน บาทผมไม่รู้เป็นของใครเลยนะครับผม แต่ท่านที่ส่งสลิปมาผมก็ส่งจัดส่งไปแล้วนะครับวันนี้นะครับ เหลืออีกเจ้าหนึ่งไม่รู้ของใครไม่รู้ว่าว่าค่าอะไรแล้วก็โอนมาทำไมนะครับ หนึ่งพัน บาทนะฮะ แจ้งผมมาด้วยนะครับผมไม่งั้นผมไม่รู้ว่าเงินใครแล้วค่าอะไรนะครับผม อันนี้เรื่องทอยนะครับผม น้องๆเสร็จแล้วที่ สั่งผมนะครับ มาตรฐานนะครับผมใช้ได้แล้วก็สวยด้วยนะฮะหัวไม่แบน <laughs> ไม่ทู่นะครับหัวแบนหัวทู่อาจจะตอกยากหัวทู่ก็กระดอนนะครับผมกระดอนใส่ หน้าใส่ตาเราได้เวลาเราตอกเข้าไปเนี่ยนะครับถ้ามันทู่จัดนะครับอันนี้ก็ มาตรฐานของมันเลยนะครับผมตอกได้เลยนะฮะ ถ้าทู่น้องๆถ้าจะตีเองก็ไม่เป็นไรนะครับผมแต่อย่าไปตีทู่เวลาตอกเข้าไปเนี่ย เข้าไปสักประมาณนี้นะฮะมันจะขย้อนแล้ว ยิ่งอัดไปก็ยิ่งขย้อนถ้าอัดพลาดหน่อยเดี๋ยวก็ปุ๊ คือกระดอนออกมาเลยนะฮะระวังหน้าระวังตานะครับผม การตอกทอยค่อยๆพะเลาะก่อนตอนแรกนะครับตอนปักแล้วก็เอาขวานค่อยๆตอกตอกตอกเข้าไปแล้วก็ อีกทีหลังๆแล้วฮาวเลยครับผมให้มันอยู่นะครับผม ไม่จำกัดว่าตอกกี่ทีนะครับอย่าไปตอกสามทีนะครับผมล่วงต้นเลยนะขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับ สวัสดีครับผม